เธอเป็นคนที่ไม่ได้สวยเลิศเลอเลย ไม่ใช่คนนอนหวานเหมือนอย่างใครเขา
แต่เหมือนตอนแรกที่แต่งเพลงก็ยังไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะทำวงหรืออะไรแค่แบบแต่งไปแล้วอยู่ๆมันก็ชอบ
ใช่ครับผม
ก็เลยแบบ มันเป็นตอนไหนก็ไม่รู้นะ
ตอนแรกผมคิดว่าจะทำกันแค่2คนด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาไปชวน
มาตรงนี้
พี่นิวมา
ผมก็งงฮะชวนเข้าวงเลยอะไรเงี้ยผมยังไม่รู้เลยใครคือนักร้องอะไรเงี้ย
แค่เธอมองมาตรงนี้ ก็ทำให้ใจของฉันไหวหวั่นแค่เธอมองมาตรงนี้ ก็ทำให้ใจของฉันละลายอยากจะเก็บสายตาของเธอเอาไว้ไม่อยากให้เธอไปมองใครกับใส่กระเป๋าเวลาฉันเหงาจะได้ไม่เธอมามองไง เอ้ยแต่เธอก็ไม่รู้เลย
ถ้าไม่ต้องหยุดงานก็คงไม่ได้มานั่งทำเพลงด้วยกัน และอาจไม่มีผลงานอย่างรักยิ้ม ซิงเกิลแจ้งเกิดของ Error Code ผู้ชนะการแข่งขันรายการ Spotlight the Project ค้นหาศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งรวมตัวกันมาจากนักดนตรีอาชีพที่เล่นกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ปริวัติสุนทรโคสิทธิวัฒน์ในตำแหน่งร้องนำ นนท์อังกูลสิทธิ์มือคีย์บอร์ดและผู้เรียบเรียงดนตรี รวมถึงนิวสุรศรีสมพรมือเบสผู้รับผิดชอบภาค rhythm ทั้งหมดของวง ซึ่งมองย้อนกลับไปพวกเขายังจำได้ดีถึงจุดเริ่มต้นของวงที่มาจากประกาศล็อกดาวน์ของทางการ
พอซ้อมอยู่ประมาณสักอีกชั่วโมงนึงจะไปเล่นแล้วเขาประกาศเต็มเฟซเลยว่าแบบ
ปิด
ปิดหมดทุกร้านอะไรเงี้ย
ใช่อ่ะเลิกซ้อม
เลิกซ้อมเลย <laughs> ก็มีอุปสรรคเยอะมากๆทั้งเรื่อง
มันมี
budget ในการทำงานของเราด้วยแล้วก็ เรื่องเจอกันไม่ค่อยได้แบบเอ้ย
อา
นี่จะติดเปล่าวะผมจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีทีมงานอีกหลายๆคนอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่า
ใช่
ในช่วงจังหวะตอนนั้นมันก็เสี่ยงมากๆครับ
แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียครับเพราะว่าคือถ้ามันไม่มีช่วงนั้นมันก็อาจจะรวมตัวกันไม่ได้เพราะว่าด้วยงานแต่ละคนเวลามันก็ไม่ตรงกันนะครับ
ใช่ ไม่ได้ใช่
มันก็เลยอาจจะทำให้แบบ
มันเป็นเรื่องที่ดีนะ
เออมันก็อาจเป็นเรื่องที่แบบอาจจะทำให้มีวงนี้ก็ได้ถ้ามันไม่มีโค
มันมีก็เรื่องที่ อืม
ใช่
วิดมันก็อาจจะไม่มีก็ได้
ใช่ครับณตอนนั้นเราก็หวังว่า
ใช่
ตอนที่ทำกันเองอะเราก็มีความหวังว่ามันจะมา หมายถึงว่ามันจะขึ้นมาให้แบบว่ากว้างกว่านี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือช่วงนั้นมันก็แบบ โควิดนะครับมัน งานนู่นงานนี่เราแบบ ไม่สามารถที่จะแบบว่าขอไปขึ้นแสดงได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมาดูแบบว่าพวกเรื่องการ ประกวดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นคือพวกเราก็แบบไปเกือบทุกรายการช่วงที่แบบมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
ใช่ครับต้องบอกว่าพอมันเป็นวงแบบจริงจังแล้วเราก็อยากจะแบบกระจายเพลงของเราไปให้ได้มากที่สุดครับผม ก็เลยเวลาที่มันมี รายการอะไรเราจะไปให้หมด
แค่เธอกับฉันและ Coffee Time
ก่อนหน้าจะออกล่ารางวัลในเวทีประกวด ทั้ง 3 เคยปล่อยผลงานในฐานะศิลปินอิสระเมื่อปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Coffee Time หรือจะเป็นวอน แม้จะรวมตัวกันด้วยความบังเอิญ หากสมาชิกของ Error Code ก็บอกว่านี่อาจเป็นความบังเอิญที่ลงตัว เพราะนอกจากจะทำงานเข้าขา ทั้ง 3 ยังชอบเพลงแนวเดียวกันและแนวคิดทางดนตรีไม่ต่างกันมากอีกด้วย
คือณตอนนั้นไม่ได้คิดเลยผมเข้าวงมาผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่า จะมีโควิดหรือไม่มีโควิดไหมแต่พอเข้าไปรู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบ การทำงาน
สนุกดี
เราทำงานกันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ
มัน happy อะมัน flow
มัน happy อะฮะมัน flow 3คนทำงาน ไอ้นี่ทำนี่มาไอ้นี่ทำนี่มาผมทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องพูดเลยว่า เอ้ยต้องไปทำนู้นนะต้องมาทำ1 2 3นะแต่ทุกคนจะรู้หน้าที่ของแต่ละคนเลยฮะ โดยที่แบบไม่ต้องสื่อสารกันเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราต้องบอกว่าเราก็มี mindset แบบนี้อยู่แล้วว่าที่แบบถ้าเกิด เราจะทำผลงานต่อไปเราก็อยากจะทำให้มันดีกว่าเดิมใหม่กว่าเดิมแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองครับ
ก็จริงๆแล้วก็ อยู่บนเวที ใหญ่ แล้วมีคนนับแสนร้องเพลงพวกเราได้
ครับ
เธอก็
แค่นี้ก็แบบว่าที่สุดแล้วครับ
ว่าเวลาเธอยิ้มฉันก็มีความสุข
ในเวลานี้พวกเขาวางแผนว่าจะใช้เวลาเรียนรู้เรื่องระบบการทำงานในค่ายเพลงไปเรื่อยๆ
ไม่รู้ทำไม
เพราะถึงจะยึดการเล่นดนตรีเป็นอาชีพหลัก หากในด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้อง พวกเขามีความรู้น้อยมากและยังต้องการคนมาดูแล โดยหวังถ้าไม่บังเอิญเกินไป พวกเขาจะมีเพลงฮิตระดับ100 ล้านวิวออกมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมกันบ้าง
แค่เธอมองมาตรงนี้ ก็ทำให้ใจของฉันไหวหวั่นแค่เธอมองมาตรงนี้ ก็ทำให้ใจของฉันละลายอยากจะเก็บสายตาของเธอเอาไว้ไม่อยากให้เธอไปมองใครกับใส่กระเป๋าเวลาฉันเหงาจะได้มีเธอมามองไง เอ้ยแต่เธอก็ไม่รู้เลย ว่า